สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไอวี่ก็จะมาทำอันนี้นะคะ เคราฤาษีนะคะ หรือหนวดฤาษีนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ไอวี่ไปดูมานะคะ ที่ตลาดนะคะ กิโลละ500บาทนะคะ400ถึง500บาทนะ แต่บ้านไอวี่มีเยอะนะคะ ไอวี่ก็เลยรื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะทำใหม่นะคะ ไอวี่จะทำใส่ตุ๊กตา ใส่แบบนี้นะคะ ตอนแรกวี่ก็ใส่แบบนี้ไว้นะคะ วี่ก็เลยรื้อออกนะคะ เพื่อที่จะเอาตรงดำๆนะคะ ออกมาทิ้งนะคะ แล้วก็เอาตัวสดๆใส่นะคะ ดำๆแบบนี้นะคะ วี่ต้องเด็ดตรงนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็มาทำใหม่นะคะ เดี๋ยววี่ไปให้ไปดูนะคะ ในบ้านนะคะ ก็ มีหลายอันนะคะ ที่จะต้องรื้อออกมาทำนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้นะคะที่จะต้องรื้อออกไปทำนะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องรื้อออกนะคะ ไปทำให้หมดเลยนะคะ เพราะมันจะดำๆเนาะ มันจะไม่สวย ที่เราทำนะคะ ดำๆแบบนี้นะคะ เราก็ นี่นะคะ วีก็ดึงออกเลย ดึงออกไปเลย ดึงแล้วก็ทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ อันนี้เขาจะเป็นรากอากาศนะคะ หากินเองนะคะ รดน้ำบ้างนะคะ บางครั้งนะคะ เขาจะกินพวกน้ำค้างเนาะ น้ำค้าง ที่มันดำๆเนี่ย ทิ้งไป เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นดำๆแบบเนี้ย คือมันเก่านะ เราก็ ดึงทิ้งไปเลย วี่ก็ดึง มือนี่แหละ ดึงไปเลย ไม่ตายนะคะ ตายยากนะ อันนี้นะที่เป็นอันเก่านะคะ เดี๋ยวเราก็จับช่อเขามา สักช่อหนึ่งนะ เอาสวยๆนะ แล้วก็มาใส่ในห่วงนี้เนาะ แล้วก็ดึงขึ้นแค่นี้เอง ดึง บีบตรงนี้ให้เข้าไปเนาะ ข้างใน แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ แค่นี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม ถ้าเราชอบหนานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหนาเองนะคะ เพื่อนๆ เขาจะหนาเองเนี่ย แล้วก็ไปแขวนที่เดิมได้เลย เห็นไหมคะ ไอวี่ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอากลับมาแขวนได้เหมือนเดิมแล้วจ้า ด้วย อันนี้ก็ทำมาแขวนใหม่